มองเห็นขวดน้ำเช้านี้ก็ทำให้นึกถึงการตั้ง ตั้งแบบนี้ตั้งยากกว่าการตั้งปกติ ก็นึกถึงเรื่องของการตั้งใจ ตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรม มีคำว่าตั้งอยู่เก้าตั้ง ตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรมเนี่ยทั้งหมดเก้าตั้ง วันนี้ใครที่รู้สึกว่าพอเราทำอะไรแล้วมันก็ล้มทำอะไรแล้วมันก็ล้มพอจะตั้งได้แม้แต่ฐานที่ตั้งจะมั่นคงดีแต่ว่ามันก็มีเหตุทำให้ต้องล้มอยู่เรื่อย ทำไมชีวิตมันล้มไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเมื่อไรจะตั้งได้สักที ชีวิตก็เป็นแบบนี้จริงๆนะโยมก็ต้องขยันตั้งไปเรื่อยๆวันนี้วันนี้มีอะไรที่แบบเล็กๆพอตั้งได้รีบตั้ง วันนี้มีอะไรที่มันล้มบ่อยๆพยายามหาข้อหาข้อสังเกตว่ามันล้มเพราะเหตุอะไรพระพุทธเจ้าสอนให้ดูเหตุว่าอะไรมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ในครั้งนั้นอะไรมันเป็นเหตุแห่งความไม่สำเร็จในครั้งนั้นมันพิจารณาว่ามันมีเหตุจากอะไรบ้างตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรมตั้งมันตั้งบ่อยๆเมื่อตั้งบ่อยๆอะไรที่มันทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชินทางด้านเลวมันก็จะเลวแบบชินๆไปได้ทางด้านดีมันก็จะดีแบบชินไปได้ชินแบบดีดีกว่าชินแบบเลว ฉะนั้นถ้าหากว่าเราตั้งบ่อยๆค่อยๆตั้งหากิจกรรมในการตั้งวันนี้เรามีศีลมีศีลสามข้อพรุ่งนี้ลองเสริมเพิ่มอีกสักข้อหนึ่งวันนี้มีศีลหนึ่งข้อลองเพิ่มอีกสักข้อครึ่งนะถ้าหากว่าครึ่งนี่คือมันทำได้ไม่ครบข้อก็คือมันก็ต้องเอาแบบครึ่งครึ่งครึ่งไว้ก่อนค่อยๆเสริมค่อยๆเสริม นะวันนี้ถ้าหากว่า เอ่อเราจะทำอะไรที่เรารู้สึกว่าใจของเรามันจะเป็นทุกข์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ลองลดระดับลงมาไม่มีใครรู้เรานอกจากตัวเราเองงั้นถ้าหากว่าตั้งบ่อยๆค่อยๆตั้งมีอะไรเล็กๆน้อยๆเสริมเข้ามามีอะไรที่มันเสริมกับชีวิตให้มันเติมพลังให้กับชีวิตได้เสริมพัฒนายกระดับชีวิตได้ตั้งชีวิตได้ต้องตั้งบ่อยๆตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่น มีคำว่าตั้งอยู่เก้าตั้งให้ชีวิตเราทุกท่านพยายามตั้งบ่อยๆตั้งบ่อยๆมันล้มตั้งมันล้มตั้งมันล้มแกล้มแกล้มได้ฉันตั้งแกได้แกล้มได้ฉันก็ตั้งได้แกล้มได้ฉันก็ตั้งได้ค่อยๆฝึกตั้งแม้มันจะไปล้มอีกเราก็ตั้งมันอีกเรื่อยๆขยันตั้งหมั่นตั้งมีอะไรที่ล้มค่อยๆตั้งมีกำลังใจในการตั้งมันเรื่อยๆและที่สำคัญพิจารณาหาดูซิว่าอะไรที่มันเป็นเหตุให้ล้มบ่อยๆแล้วค่อยๆลดเหตุในการล้ม และชีวิตมันก็จะตั้งขึ้นได้เอง ค่อยๆทำนะโยมนะอาตมาก็ยังไม่ได้เก่งอะไรก็ ล้มบ่อยๆก็ค่อยๆตั้งและค่อยๆหาที่ตั้งที่มันมั่นคง นะเพื่อชีวิตของเราจะได้อยู่ในบนพื้นฐานของความสำเร็จ โยมมีสำเร็จในความสำเร็จทางโลกพระต้องการความสำเร็จทางธรรมจิตใจต้องการที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ซึ่งจริงๆไม่ว่าจะเป็นโลกหรือธรรมทุกคนก็ปรารถนาให้ใจเนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่ตั้งที่มันจะต้องตั้งมั่นคงไม่เป็นทุกข์ทางใจ กายภาพข้างนอกมันก็เป็นเหตุที่ทำให้ใจเป็นทุกข์เป็นสุข ก็มีแต่เราเท่านั้นละโยมที่รู้ว่าใจเราเป็นทุกข์หรือสุขมากน้อยแค่ไหนขอให้พบสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ตรุษจีนนี้มีความสุขมีความเจริญ ตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้จะขอตั้งใจตั้งตัวตั้งตนตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรม ฝึกให้เด็กๆลองท่องดูนะโยมนะ เจริญพร